สามสิบอันไม่ได้ยังไงพันหนึ่งสามสิบอัน
เอ อ สามสิบอันจังได้พันหนึ่ง
อืมเดี๋ยวน้ำมันอย่ามัน
เบิ่ง
แม่นแหล้ว
เสีย
น้องพิมพาเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตั้งมกตั้งใจคักแท้
มันให้จะปล่อยไปแล้วก็ไปน้ำไป นั่น
อืม
อย่างคนเอาไป
ซื้อมา อ่าติโต ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าแพะบ่พี่น้องหรือว่าแนวใดเนาะเฮาก็บ่ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อมื้อนี้เนาะกะมาเตาถ่านพี่น้องเอ้ยกะมาอยู่เฮือน เก่าของน้องราตรีนี่แหละ เปิดภาพมามื้อนี้นี่แบบแปลกๆเนี่ยได้พี่น้องเนาะ <laughs> มายืนทางข้างรถตู้
โอ้บ่แม่นขี่รถใหญ่มาถ่ายคลิปบ่
<laughs> ขี่รถใหญ่มาถ่ายคลิปบ่โอ้ยบ่แม่นเนาะอันนี้สิเป็นอันรถเพิ่นมาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง ถามทางไอ้ษาเพิ่นว่าเพิ่นว่าฝาก เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลแหละแบบเพิ่นมาหาหน่อไม้อิหยังหลายๆคนหั้นนะเพิ่นก็ขี่รถอันนี้มา ถ้ารถเฮานี่ก็โอ้ยบ่ขี่มาดอก <laughs> จอดไว้อยู่เฮือนพู้นแหละพี่น้อง <laughs> โดยก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพิ่นก็อยากให้มาหาเอื้อยษาเพิ่นพี่น้องว่ามาเยี่ยมยามเบิ่งแหน่เด้อว่าเป็นแนวใดเนาะก็บ่ได้ค่อยได้มาเลยพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่าแวะมาหาเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่เนาะเห็นแต่จูดถ่านเนาะ มาก็ตั้งแต่ด้นๆเลยเนาะ หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเลยแวะเข้ามา เพิ่นก็เผาถ่านปลูกผักอิหยังไปนี่แหละเลี้ยงแบะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เห็นในคลิป อ่าไอ้นั่นเนาะพี่น้องเพิ่นสิมามาอยู่แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้มาแล้วเพิ่นคาเวียก โดยเห็นเพิ่นเลี้ยงแบะนำนะพี่น้องอะเนาะก็แบบว่าติดตัวคืบหน้าไปหลายแฮงไอ้สาเพิ่นก็ เพราะว่าแบบหาก็มีผู้ซอยเว้าแล้วก็พี่น้องยังบ่ทันดนเนาะก็สามารถแบบว่ามีทุกอย่าง เลี้ยงทุกอย่างหั้นนะก็พอได้ต่อทุนไปแต่ละมื้อเนาะ
อืม
โดยเอาจังใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่กับลูกสาวเพิ่น <laughs> โดย ท้องฟ้าแจ่มใส ก็หน่อไม้ไล่กันเนาะผู้ อ่าติดโตเป็นอะไรพี่น้องอันนี้ คือมันหลายแท้เด้อีหยังเนาะอันนี้ เพิ่นเล้าไม้อีหยังพี่น้องอันนี้เต็มอยู่ มีแต่ไม้สังไฟเนาะ
เออแท้อะไรเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งก่อนเด้อแป๊บนึง
อ่า เพิ่นเอิ้นไม้หยังไอ้เก่งนี่ อืมบรรยากาศดีแท้พี่น้องไอ้แปน
อันนี้ก็ไม้สังไฟ
ไม้สังไฟบ่
ไม้สังไฟเบิด
มานำกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> โดย เพิ่นเฮ็ด
ไม้ ไม้สังไฟนี่เวลาผ่ามันสิบ่สนกันมันสิง่ายกว่าไม้พอบ้าน
อืม ง่ายเนาะ
แม่น ไม้พอบ้านเฮาผ่านี่สิบ่ทอกันเลย
อืม มันมันบ่อยากเท่ากันเนาะ
แม่นตัวนี้สิง่ายกว่าหลายเท่าเลย
เพิ่นเฮ็ดหยังเด้พี่น้องเนาะไปถามเบิ่งเพิ่นก่อนบัดนี้
ได้บ่เลื่อยแล้วนะ
เออเพิ่นเลื่อยเอา
หักนะ
ว่าติโต
ป้ามือนี่
ไฟโซลาร์เซลล์บ่
แม่น
อืม
เรียกกลางคืน
ว้าดีตัวพี่น้องเต็มเลยนี่
มึงแน่นี่
หยังเด้
นี่เฮาเรานี่ไม้หนึ่งนี่บ่แล้วมือหนึ่งได้
ธุรกิจ ธุรกิจใหม่ <laughs> ธุรกิจใหม่ของไอ้เก่งบ่นี่สิเฮ็ดบ่
บ่แล้วลองเราแล้วบ่แล้ว
บ่เป็นเด้อพี่น้องเนาะยอมรับว่าบ่เป็นแล้วก็บ่ได้โม้ว่าว่าเป็นได้บ่เคยเฮ็ดอันนี้นะ
บ่ บ่แม่นบ่เป็นเฮาบ่มีความอดทนสิเหลาเฮานะ
อืม แม่นบ่ เจ้าเป็นบ่
เราเป็นแต่บ่มีความอดทนสิเหลาได้หลายปานนี้นะ
หลายแฮงเนาะว่าแล้วก็
แม่น
ป้าดิโตพี่น้องเบิ่งแหน่ เป็นหมัดเป็นหมัดเพิ่นเฮ็ดนี่เฮานี่บ่ไหวแล้ว
นี่ คำนี้นี่เบิดมือหันใจผืนแล้วเฮาน่ะได้
แม่น หาหน่อไม้ขุดจิหล่อพู้นแหล้วเนาะพอได้อยู่
แม่น แบบแววแววแมวไวๆนะ
<laughs> แบบนี้แหละบ่ได้บ่ อืม มาพี่น้องมาเบิ่งนำเพิ่นก่อนบัดนี้ พวกควันถ่านก็ตรวจตรวจ
ปาด ตัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้มา ข้าวเดียวธุรกิจใหม่
ธุรกิจใหม่ต้องมาบ่
แม่นได้รถใหญ่มาจอดต่อหน้าเฮือน
ฟ้าถ่านไฟใหม่แล้วบัดนี้ จูดอัน จูดอันนั้นบ่ อืมถูก
ไปหน่อยสิ
ภาษาสบายดีเด้อ
สวัสดี
ป้าติโต เห็ดไหม้หยังอันนี้เล้าไหม้หยังอันนี้คือเต็มโต๊ะ
น้าไม่เสียบ
เออ
อิน
ไม้เสียบเอ็นบ่
โดย
ป้าพี่น้องเอ้ยคิดว่าเป็นไม้อิหยังเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะบ่เคยเห็นได้พี่น้องทางนี้ บ่ได้ค่อยได้มีผู้เฮ็ด อืมหากันเราเป็นเทื่อแรกบ่หรือว่าเรามาตลอดบ่
เราอยู่ตลอดเราบ่ค่อยได้เฮ็ดเพราะว่าไม้มันก็ได้ซื้อนะ
เอ
อืมไม่ก็อึดเนี่ย
อ ต้องซื้อเอาเนาะ
นี่แนวแนวเรานะ
ซื้อก็ลำเศร้าพัน
อืมผู้พี่น้องแนวลาวเพิ่นก็ได้ ป้าแพงเนาะลำสาวพันผู้
มีคัตเตอร์
โดย
นี่นั่นแหละ
บัดมาขายบัดนี้ลาวแล้วแล้วมัดเท่าใดบัดนี้
มัดละพัน
ป้ามัดละพันกีบพี่น้อง
มัดละพัน ร้อยมัดจังฮอดแสน
ร้อยร้อยมัดจังได้ร้อยปลายเนาะร้อยปลายบาทเนาะ
นี่
แสนหนึ่งบ่ฮอดได้สองร้อยนะ
บ่ฮอดมีแต่
ร้อยปลาย
ร้อยปลาย
ป้าแพงแท้
อันนี้อะลาวแล้วยังสิไปลาวตื่มบ่ลาวปลาย
ลาวอีก
บ่ทันได้เหลาแหลมซื่อๆ
มีแต่แหลมก่อน
เพราะว่าต้องลาวให้มันอันนั้นอีกเนาะอืมเด้
แหลมก่อนยังลาว
เหลาเหลาก่อนจังแหลมก็ได้คือกัน
สิเป็นไม้เสียบเอ็นเด้อพี่น้องเนาะเสียบเอ็นอิหยังที่ว่าเพิ่นขายตามห้าน
ไหมจุ่มจีนไหมยัง
เอ อ
อืมห้านจุ่มจีนเพิ่นและสั่งนี่
ขายทั่วไปไหม
น้ำเอ็น
คักบาดเพิ่นซื้อจากเฮานี่เพิ่นก็เอาไปใช้แบบ
อืม
ได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ดอกผู้ซื้อสำหรับเฮาผู้ขายและลุบ
อืม
<laughs> ซื้อใหม่สามพันพู้นเนาะ
สามสิบอันบ่ได้จังไดพันหนึ่งสามสิบอัน
เอ อ สามสิบอันจังได้พันหนึ่ง
โดย
อันคืออยู่เฮือนน่ะพี่น้องมันสิบ่โอเคเพราะว่าไม้เฮามันขดแล้วก็มันอันอ่อนเนาะ เพิ่นหาลำแก่ๆได้อันนี้เห็นอยู่แต่เก่าก็เพิ่นเคยเลาอยู่
ได้เบิดได้ลำอ่อนลำแก่
อ่อนก็ได้บ่ คือว่าเห็นเพิ่นเลือกได้
ไม่อ่อนมันอันอยากโม่เวลา
อืมไม้อ่อนนะบ่งาม
อืม เดี๋ยวนี้มันอึดนะเดี๋ยวเพิ่นก็เอาแหละ
โดยน้องพิมพาเพิ่นก็ถมถ่านพี่น้องเอ้ยปาติโต แม่เพิ่นใส่ถมถ่านเพิ่นก็ถมเนาะ
ทานบ่ใหม่
เออถ่านก็บ่ไหม้ซ้ำ
บ่
คือขวัดเลยน้อยหนึ่งจ้ะนะ
อืมเด้เพิ่นขวัด
มันบ่ใหม่แล้วก็ควัดนะ
ขวัดเบิ่ง
เห็นแต่ไม้
มันบ่ใหม่นะ
เข้ามาห่มพี่ละ
จูดว่านนี่ก็บ่ใหม่นะ
จักเป็นแนวใดเนาะ
อ๋อ
เป็นน้ำขี้เลื่อยอันนี้บ่จักเฮาคือกันได้แต่เก่ากะ
ไพ่มันบ่ไป
เออ
ไพ่ไปข้างเดียว
เป็นน้ำมันไผบ่ไปว่าจักบางทีกะ โอ้น้องน้องพิมพ์พากันลาวเป็นบ่
เนาะ เป็น
อืม
<laughs> ว้าบ่ธรรมดานะพี่น้องเอ้ย เฮาใหญ่แล้วคือบ่เป็นบัดนี้ <laughs> แข่งกับน้องด้วยนะ
จักได้บ่ได้แล้ว
อืมเพิ่นก็ฮู้จัก
เราเป็นนะ
เออเก่งๆพี่น้องมีอาชีพติดโตแล้วจ้ะ ถึงสิได้ราคาหน่อยมันก็สิมีราขึ้นอยู่ดอกเนาะต่อไปบางทีก็คือสิขึ้นอยู่ติ
อ๋อ บ่มันก็เป็นเวียกที่เราเฮ็ดอยู่เรือน
มันบ่ได้เป็น
ซ้ำเก่าบ่
อืม
มันก็เป็นเวียกที่เราเฮ็ดอยู่เรือน
เออ
แบบนางลินนางอีหยังอะไร
แม่น
ก็เฮ็ดไปนำเนาะดีกว่าบ่ได้
แม่น
เราบ่ได้ไปทางใดเลยก็
อืม
อยู่ไป ถ้าเรามีเวียกมีงานไปทางอื่นก็ปะซะก่อนก็ไป มาแรงมากแล้วก็เฮ็ด
ว้าที่โต คือว่าเห็นว่าเลี้ยงแบะแบะเพิ่นไปไสเบิดเลยพี่น้องบัดนี้
งานอดิเรกอยู่บ้าน
ไปหากินหญ้าแล้วบ่
อยู่ข้อขุดแบกอะ
เออ
ยัง สองโตยังบ่มา
สองโต
อืมได้จักตัว
รวมเบิดจักโตก็จะซื้อ
ห้าโต
ได้ห้าตัว
อืมได้หาโตผู้ใดพี่น้องเพิ่นซื้อแบะมาเลี้ยงเนาะ ก็ถือว่าโอเคแหละเดี๋ยวก็แพร่ดอกเนาะ
โอ้ปีหนึ่งก็เริ่มแพร่แล้ว
ออกลูก อืม
ปีหนึ่งสองปีก็โอ้
แบบนี้แหละเหมาะสมดี
มันได้ลูกสองเทื่อบ่ได้แหวนเนาะ
แม่นปีหนึ่งสองเทื่อ
เออ เพราะว่าอันเราปล่อยแบบธรรมชาติว่าแล้วก็
แม่นค่ายนี้แถวนี้
เพราะว่าบ่ค่อยมีสวนไผแหน่
เจ้าหน่อยเพิ่นเกี่ยวข้าวนี่แฮ่งง่ายแหล้ว
อืมปล่อยเลย แถว
ปล่อย
บ่ปล่อยมันก็มีโอกาสไปไกลได้แน่
เราผัด แม่นบ่
บ่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเด้อืม
แบะมาบ่ได้
อืม
มันไปไกลได้แบะจ้ะปล่อย ได้นำมันอย่ามัน
เบิ่ง
แม่นแหล้ว
เสีย
น้องพิมพาเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตั้งมกตั้งใจคักแท้
มันให้สิปล่อยไปแล้วก็ไปนำไป นั่น
อืม
เหียนคนเอาไป มันไปไกล
เล้าไม้อันเสียบเอ็น เด็กน้อยก็เฮ็ดเป็นพี่น้องตอนนี้เพิ่นจักปีก็
สี่ปี
สี่ปีเนาะยังบ่ฮอดฮอดห้าปีซ้ำพี่น้องเฮ็ดเป็นแล้ว โอ้ เออได้แล้ว เห็นอยู่ตลาดใหญ่เพิ่นขายหลายหลาย บ่แม่นเพิ่นไปขายนั่นมัดห้าโหจักหรือมัดสามบ่ เห็นเพิ่น
สามสามมัดสิบบ่คือ
อืม เห็นเพิ่นไปขายอยู่ มื้อนี้บ่ได้ไปตัดไม้เนาะมื้อนี้เนาะ หยุดก่อน
เผาทาน
เผาถ่านก่อนพี่น้อยสองแม่ลูก
จุดทาน
<laughs>
จุดทานแล้วก็เผาถ่าน
อืม
เลี้ยงแบ้
อยู่เฮือนเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ไปเวียกบ่
ไปหากิน
อืมไปหาของอยู่ของกิน สวยๆพู้นแหละมาเนาะ
หาขุดจิหล่อ
อืมได้อยู่ดอกช่วงนี้ก็ฝนเซาแหละเพราะว่าตอนหนึ่งน่ะฝนตกมันก็สิหายากแหน่หน่อยหนึ่งมีแต่น้องอันนั้นแหละกันยาแล้วไปโรงเรียนเนาะ
โดย
วันจันทร์มื้อนี้เพิ่นเล่าใหม่อันนี้ซอยแม่เพิ่น
<laughs>
อันนี้ก็เป็นอันนี้เพิ่นมาตัดใส่แนวเหลาเนาะแนวหยังอันนี้
นั่งหาไม้ อืมนี่ไม้คัตเตอร์
มีคัตเตอร์
อืมนะคะมัดมัด
เอามาหนีบใส่ไม้
อืม
มันบ่มีดำเราก็มาใส่ดำใหม่เอา
บ่เป็นนี่เสียงมือขาด
มันก็
<laughs> คือขาวแท้
ว่ามันก็เหลาง่ายกว่าผ้า
เขา
แม่นบ่มันบางเนาะอืม
นี่ โย
มันแล้วไง
บ่ได้มาแต่ดนเนาะ
เออบ่ได้มาแต่โดน
มาแล้วว่าจนตื่นเห็นรถใหญ่จอดอยู่หน้าเฮือน
แม่นโอ๊ยคิดว่ารถเอื้อยสา
<laughs>
รถเพิ่นมาหาหน่อไม้
<laughs>
อ
มา
เออ
าดกันเนาะ
หากินเพิ่นมาพากอยู่นี่
เมาสุดๆเลยเด้พี่น้องนี่เอารถตู้มาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
<laughs>
<laughs> คือสิคุ้ม
เอาเบิดแล้วเฮ็ดหยัง
อืม
เพิ่นบ้านไกลเพิ่นก็มาหาอยู่พี่นะ
แม่นแหละ ส่วนหลายมันเฮาอยู่พี่แต่เก่าก็คือกันหั้นแหละเพิ่นพากรถไว้นี่หลายเท่าใดมื้อหนึ่งหาแหละแถวป่านี่
เมื่อแล้วก็ช่องยำคนอยู่มาเนี่ย
อืม
มื้อนี้นะ
อือ
โอ้
เป็ดไก่เพิ่นกับพี่น้องทางหลังพู้นลูกก็งามๆเนาะเตาเตานั่นน่ะขวัดเบิดแล้วเนาะแต่โดนน่ะเนาะ
โดยตอนที่สองแล้วเด้
เบิดแล้วพี่น้องเตาที่สองแล้วพี่น้อง
อ้าวไปที่สองแล้วบ่นี่นะ
แม่น
แม่
อันนั้นน่ะมันบ่ได้ได้ฮอดมันบ่ฮอดฮอดทิศซ้ำบ่จ๊ะฮอดบ่ไหม้นะ
อืม
สี่คืน
สี่คืนหนึ่งพี่น้องยังบ่บ่ฮอดทิศซ้ำเตาหนึ่งเพราะว่ามาช่วงนั้นก็โดนแล้วเด้แล้วก็หาก็
เฮาเฮายังคิดว่าเตานั่นอยู่ได้เฮานะ
อืมเตาใหม่แล้ว
หกรถได้จ้ะ
เออหก
เขาบ่ได้ใช้เบิดดอก
หกรถไถเนาะยังอยู่อีกไว้กองเถอะนะ
จะคิดได้จักเช้าตามเมื่อกี้เห็นได้เช้าห้า
อืมได้แต่เช้าหาเปาหนึ่งเด้อพี่น้อง
สี่รถเมื่อกี้
สี่รถได้เช้าหาเปา
นี่พอดีเลยเราไหม้อันนี้เผาเตาเท่านั้นเลย
อืม แม่นเขาก็เฮ็ดไปนำถือว่าบ่ได้อยู่ล้าๆเนาะมีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปน้องพิมพาเพิ่นก็ตั้งใจแล้วคัก <laughs> ได้หยังกินข้าวมื้อนี้
ว่าสิแกงหน่อไม้นี่ยังบ่ได้แกง
เออแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงเนาะ
หาหน่อไม้เที่ยวบ่เที่ยง
อืม
อืมได้อยู่ดอก
ใช่ดอกหนังเผาเผามันอยู่ใกล้ๆ
แถวนี้นะฮะก็พอได้กิน
<laughs> หมูมา หมูมาหมูก็พอสิเกรงใจมันก็สิย่างกายเข้าไปไกลๆเลย
โอ้เพิ่นบ่หาดอกเพิ่นเห็นเจ้าของเผาแล้ว
อืมเพิ่นก็หาคือกันนะ
<laughs> บ่
อืม
บ่แม่นหน่อไม้เฮาปลูกไก่ก็ได้
มีแต่มีแต่เผาอยู่ซื่อๆติ
อือหือเผาเบิ่งเฮาก็อยู่เบิ่ง
อืม เบิ่งเป็ดอีหยังเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งทางนี้เนาะเป็ดน้อยแล้วก็มีซื้อมาเพิ่นเอาอันแยงสีเขียวนี่มาขังพ้าเป็นตาแพงอะลิ จักโตนี่สองสี่หกโต แม่เป็ดก็หลายเติบพี่น้องอันนี้ลูกเนาะ กำลังใหญ่ เพิ่นก็ซื้อมาเลี้ยงหลายๆอย่าง เล็กๆน้อยๆเนาะอันนี้สิเป็นบ่อนไก่เพิ่นพักอยู่บ่จัก หลายอย่างเลยพี่น้องเพิ่นก็เลี้ยงรวมๆกัน เล็กๆน้อยๆหั่นแหละเนาะ ทางแบ่ทางเป็ด น้อยๆผสมกันก็โดนๆไปก็ได้หลายเองดอกพี่น้องให้หลายๆบัดเดียวก็ คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ อาจจะเป็นบ่อนอันแบะเพิ่นอยู่อันนี้ค่ะพี่น้องแบะเพิ่น ยามกลางคืนหั้นนะ รวมเบิดอ่าแบะเอื้อยษาเพิ่นหาโตเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อมา อ่าติโต ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าแพะบ่พี่น้องหรือว่าแนวใดเนาะเฮาก็บ่ฮู้ <laughs> เอิ้นทางฝั่งลาวเฮาว่าสิเอิ้นว่าแบะ อืมถือว่าอ้วนอยู่ได้นี่ อืม ตัวนั้นก็ คือแนมเป็นตาย้าน เพิ่นเฮ็ดคอกเอาเองเลยเนาะอันนี้ก็อยู่แบบนี้นะสมบูรณ์อันแบบพี่น้องว่าแล้วก็มีบ่อนอ่า เผาถ่านแล้วก็มีบ่อนเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เนาะก็โอเคอยู่เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่ได้ปลูกเครื่องของว่าแล้วก็ถ้าบ่อนใดเพิ่นปลูกผักปลูกหยังน่ะบ่ได้พี่น้องคือแถวเรือนนะ ถ้าว่ามันไปเข้าสวนเพิ่นกินของเพิ่นก็เฮาเป็นโทษอีก คือแต่เก่าตอนน้องลาตีอยู่พี่ผัดมันบ่มีเงินหั้นนะพี่น้องว่าแล้วก็บ่มีทุนเนาะ เฮามีเล็กๆน้อยๆก็ไว้ซื้อข้าวกิน ก็สิบ่กล้าไปซื้อแบบ แนวเลี้ยงอิหยังหั้นนะ อยู่ไปหั้นแหละบ่แม่นดินตัวเอง อันนี้ก็เอื้อยษาเพิ่นก็อยู่ไป เพิ่นก็ตัดสินใจซื้อมาเลี้ยงเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาแล้วเฮาก็อยากให้แบบ ไปได้ไกลกว่าเก่าหั้นนะพี่น้องก็บ่อยากให้อยู่จุดเดิมคือว่าหั้นแหละ ต่อทุนชีวิตไป อันนี้เป็ดเพิ่นก็ซื้อมา หลายโตเติบคือสิรวมกันกับเป็ดปลาบนบ่จักพี่น้องเนาะเพราะว่าปลาบนก็เลี้ยงเป็ด อืม บรรยากาศ ก็อยู่ตามเพื่อนเพิ่น กลางคืนเพิ่นก็นอนแล้วเนาะสามแม่ลูก อันนี้บ่อนเป็ดอยู่ ต้องขังอันนี้เนาะมันก็สิแบบยามกลางคืนสิเข้ามาอยู่เองดอก เป็ดก็มักลอยน้ำได้พี่น้องน้ำนี่ก็ใกล้ๆนี่แหละ หนองน้ำเนาะ สองหนองพี่น้องอยู่ลุ่มนี่ก็แม่น อืม ตัวนี้ก็สิเป็นหนองไก่อันเตาถ่านถ้าพาอยากอาบน้ำสะอาดก็ต้องไปอาบอยู่ลุ่มเนาะสิมีหนองหนึ่งอีก มาถ่ายอัปเดตเบิ่งเอื้อยษาเพิ่นว่าเป็นอยู่จั่งใด เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้เข้ามาหาเฮาก็บ่ได้ค่อยได้เข้ามาเลยพี่น้องบ่มีเวียกแล้วก็แล้วเลย มีแต่อ้ายพามีเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันว่างแน่ แล้วก็เลยยังบ่ทันเข้ามาเลย เพิ่นจูดถ่านได้สองสามเตาแหละเผื่อเฮามากะ อืม มันยังบ่ทันไหม้พี่น้องเป็นควันแบบนี้เนาะ หาหกรถก็ได้แต่ซาวปลายเป่าหนึ่ง ก็ถือว่าบ่นั่นหลายปานใดเพราะว่า เพื่อเสียค่ารถอิหยังอีกเนาะ แถวนี้เพิ่นก็ทางไปเบิดแป้นไปเบิดเลยเพราะว่าแต่เก่านะหกเนาะแนมบ่เห็นกันเลย เพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นก็ทางแล้วก็แป้นเบิดเลย สิได้มัดหนึ่งเลยบ่ทางนี้ได้แล้วบ่ทางนี้
หาก็ได้สามไม้
หาก็ได้สามไม้ <laughs> สิสิได้กินอยู่บ่แบบนี้
เราเลย <laughs>
<laughs> เออ
ยันแต่ไป
แบบนี้เนาะ
ใส่ไม่จามแล้วไหม้แล้วหน่อย
อืม
เราตัวหน่อย
พอดีพอดี
ก็ดีแล้วอืมอืม
คักเนาะ น้องพิมพายังเล้าเป็น <laughs> อืม
เคยหลับแล้ว
แม่น อาชีพเพิ่นเคยเฮ็ดพี่น้องเนาะก็เป็นหั้นแหละแม่สอนแล้วก็รู้ มีบักกล้วยนำนั่นเนาะแก่แล้วบ่เครือนะยังเลยนะ บักกล้วยมันหมากแหละพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันแก่บ่จ๊ะ
แก่แล้ว
แก่บ่ เอาเอาบ่มบ่มบ่มไว้กินกับข้าว
ให้มันชุกคาเกลือแหละ
บ่ <laughs> กล้วยสุกคาเครือ
มันเหลืองมันจะตัด มันจะแสบเลย
อืม
บ่มเอาแล้วมันจะหวานมันเหิมค่ากกนี่ต้องตัด
แม่น ซื้อแบ่น่ะโตเท่าใดเกาะโตแบ่แบ่น้อยบ่หรือว่า
แม่น้อย
โต อืม
น้อยแม่ใหญ่รูปหาซื้อซื้อมาเลี้ยง
ต้องซื้อแบ่น้อยเนาะ
ใหญ่มันแพงตัวหนึ่งสามสี่ล้าน
มันแพงหั่นแหละ ตัวหนึ่งสามล้าน
ปาติโตราคาอันนั้นแท้เนาะ
กว่างัว
ขนาด หาโตนี่ก็ยังสี่ล้าน
ปาติโต ปังแท้พี่น้อง <laughs> อยากเลี้ยงแบ่เด้บัดนี้เนาะเฮ็ดอะไร แถวเฮือนนี่รับรองว่าบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดแบบคือเจ้าของดินเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปลูกหว่านจอดหั้นนะมันก็กินบ่ กินอยู่บ่
จ้า มันก็บ่ได้กินวัน
บ่กินบ่คือว่าเห็นแบ่แถวเฮือนน่ะเพิ่นไล่แท้ใด เห็นแบบเพิ่น
เห็นบางแบบมันก็กินบางแบบ
อืม
มันก็ กินเนาะมัน
เพิ่นเฮ็ดรั้วใหญ่หั้นนะว่าแล้วก็เพิ่นสิมาแอ้มแล้วบ่ไหวบัดนี้
สวนผักสวนหมากสวนผักสวนหมี่เขาน่ะมันมากเลยเครือหมักถั่วหมักเทีย
แม่น อืม เพิ่นปลูกหลายแถวนั้นนะเราเลยก็
แบบมันตองมันต้น
มักบ่
มาก
เออ ก็เลยคิดว่าโอ้เฮ็ดหยังก็คือสิบ่ได้แล้วว่ะก็อย่าแหละ <laughs> มันก็ใกล้เฮือนหมู่เราก็เกรงใจหมู่เนาะไปกินก็ แบบนี้ก็ดี
กินของหมูหมูก็ว่าแล้ว
อืม เรา
อันนี้ก็มันไปเฮาก็ไปนำกฎมันบ่ได้ปะเอามันไป
แม่น แถวนี้บ่ปานใดดอก
มันไปเข้าสวนเข้าเทียนหม
อืม แถวนี้คือสิโอเคอยู่ดอก ว่าบนเพิ่นก็ปลูกก็คือสิบ่ได้ปลูกหลายดอกผักก็เนาะพอได้กินหั้นแหละ
เราบ่ทันได้ปลูก
อืม
ยังยังอนามัยสวนบ่เลย
ยังหาละไม้สวนอยู่ เราไม่เสียบเอ็นพี่น้องไว้ขาย ต้องไปส่งเพิ่นอีกบ่นี่
ไปส่งไปส่ง
เออ มาส่งอีกเนาะพี่น้อง ไม้ละพันกีบ ร้อยไม้จั่งได้แสนกีบ ตัวนั้นน่ะลาวหากันลาวเช้านี้บ่รวมกัน
แล้วแล้วแต่ว่านี่
ปาติโต ถือว่าไวเด้อพี่น้องมื้อหนึ่งได้ร้อย แล้วว่าแล้วแต่วันนี้
ช่องมือมา
สองมื้อเนาะ อืมเพื่อเฮาอันมาผ่ามาหยัง
มาผ่ามาแลมมาเรา
อืม น้องพิมพา <laughs> ย่างไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้องไปเล้าอยู่พุ่นแล้วบัดนี้ <laughs> อื้อ เพิ่นไปนั่งเล้าอยู่อันกระตูบพู้เพิ่นเฮ็ดกระตูบนั่งเย็นบ่หรือว่าอันให้แบ้อยู่
ขอไก่ยัง
เออเฮาคิดว่าอันคอกแบ้
ยังตอก ยังตอกบ่แล้ว
เออคอกไก่ก็เฮ็ด แบ้กับไก่ใกล้กันเนาะคักเลย
อืมทางไก่ <laughs> เขาคนได้หนังแบะอันไก่ยังบ่ทันได้อยู่เลย
เออ
คนเลยอยู่
คักเลี้ยงเป็ดก็มีน้องเนาะบางทีมันก็ลงไปลอยน้ำ
มันบ่ลงเลยเป็ด
อืม
มีแต่ตักใส่กระชามขึ้นมาตั้งไว้ในแคมน้อง
มันก็กินเนาะ
มันบ่หานลง
อืม
แบบเป็ดฮะบ่บ่เคยเลี้ยงในน้องอะนะ
แม่นแหละ
คันเฮาเลี้ยงไว้ในน้องมันก็ลง อันนี้เฮาเลี้ยง บ่มีน้องมันก็บ่บ่หันลง
อืม มีแต่ว่าจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งใดกันเนาะมื้อนี้ก็แวะมาหาเพิ่นก็อยากเห็นว่าอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดเพราะว่าช่วงนี้ทางอ้ายเพิ่น อ่ายากเวียกแหน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยหาก็มาแต่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็เลยยังบ่ทันเข้ามาเลย ก็เลยว่าแวะมาหาเพิ่นอยู่เตาถ่าน เพิ่นก็เผาถ่านจนได้สองเตานี่แหละแล้วก็ เหลาไม้อิหยังนี่แหละแต่ละมื้อก็ได้หาอยู่หากินไป เลี้ยงแบ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ โดนๆจั่งได้เข้ามาเทื่อหนึ่ง มีแต่ว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยเหลาไม้ก่อนเหลาไม้ต่อ ทางน้องพิมพาก็ถือไปเป็นกำ <laughs> เพิ่นก็เหลาซอยแม่เก่ง เอาจั่งใดกะมื้อหน้าจั่งสิเข้ามาลิ้นนำใหม่เนาะก็ให้เฮ็ดเวียกก่อน เอาสบายดีเด้อ
แบบนี
โดย้โอ้น้องพิมพา <laughs> เหลาแล้วแล้วก็มาให้แม่แหละพี่น้อง อืม บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมลมเนาะอยู่พี่นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มสิเบิดฝนแล้วเด้พี่น้องเอ้ยทางฝั่งลาวเราก็ ได้ยินแต่เพิ่นว่าสิมีพายุมาอีก เพิ่นก็อยู่ตามกระตูบเก่าของน้องราตรีนี่แหละพี่น้องเนาะ ส่ำเรือนหั้นแหละมันกำลังใหญ่ส่ำเรือน อยู่แบบสบายเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อิหยังก็ได้ โอ้เพิ่นปลูกผักพี่น้องผักบัวบ่อันนี้ อืมงามงามผักแพรวผักบัว อืมต้นตะไคร้ก็มีเนาะเพิ่นยายปลูกบ่ละน้อย อืม เฮ็ดเวียกเพิ่นก็ได้ โดยพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดยจากคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี